ประวัติของวัดไดเผือกนะครับ เท่าที่ จำได้ที่แก่เขาเล่ามา เมื่อก่อนนี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงที่บ้าน พวกบ้านหัวลิง จากนั้นก็ย้ายมาอยู่ที่ หนองไดเผือก แต่ทำไมเรียกว่าหนองไดเผือก ก็เนื่องจากว่าสมัยก่อนนั้นมีวัวมีควายเยอะแยะ มีบ่อมีหนองน้ำหนองเดียว เวลาจะให้ควายกินน้ำก็นำมากินที่หนองไดเผือก ก็มีควายเผือกตัว เป็นตัวเมีย ได้ติดลม ที่โคลนตาย เลยเรียกว่าบ้านไดเผือกแล้วหรือวัดไดเผือก มาอยู่ที่หนองไดเผือกนั้นไม่รู้นะไม่ทราบว่าพ.ศ.ไหน แต่ว่าได้มีคนมาถวายที่ดินใหม่ มาถวายที่ดินใหม่ประมาณ15 ไร่ ตอนนั้นท่านเจ้าวาด คนแรกที่มา สร้างวัดและบ้านไดเผือกและวัดไดเผือกนั่นคือหลวงปู่
เปิดวิดีโอเลยอัดด้วยอันนี้มันเหมือนแบตอ่อน
หลวงปู่ศรีนวลจันทโชโต นะครับ
มันไม่อ่อนแล้ว
เมื่อย้ายมาอยู่ที่ใหม่นี้ก็ มีการพัฒนา วัดโดยพัฒนามามีอุโบสถ ตั้งอุโบสถเกิดขึ้น เพื่อทำการกิจกรรมในการบวช พระในชุมชน ตั้งวัดได้ มาสร้างโบสถ์นั้น ก็ประมาณพ.ศ. 2593 นะพ.ศ. 2593 ก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนเปลี่ยน ซึ่งก็เป็นเจ้าวาดเขาคือหลวงพ่อศรีนวลจันทโตเหมือนเดิม นะครับ แต่ก็พัฒนาพาชาวบ้านพัฒนาโบสถ์มาวัด มาเรื่อยๆจนกระทั่งท่านเจ้าวาดหลวงปู่ศรีนวลนั้นได้ มรณภาพเมื่อปีพ.ศ. 2522นะครับ หลังจากนั้นมาเปลี่ยนเจ้าวาดมาใหม่ มีหลวงพ่อซิ่ว หลวงพ่อทองดี แล้วก็มีเจ้าวาดปัจจุบันนี้คือท่าน บริการอะไร สำหรับ ประวัติต่างๆนี้อย่างย่อนะ เพราะว่าผมไม่จำได้นะตามที่คนแก่เขาเล่าให้มาเล่าให้ฟัง เพราะว่าตอนนั้น ก็มีมาสร้างโรงเรียน นะเมื่อมีโรงเรียนก็มามีประชาชนมีเด็กเกิดขึ้นมากก็มีโรงเรียนมาตั้งอยู่ที่วัดในเผือกนะเรียนอยู่ในเผือก โรงเรียนก็น่าจะมาประมาณพ.ศ. 2593นะที่มีโรงเรียนอยู่ที่วัดในเผือก หลังจากนั้นโรงเรียนก็ย้ายไปอยู่ที่ใหม่